สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับทุกวันอาทิตย์ 8:30 นแบบนี้ทางช่องวัน 31 ครับพบกับรายการยอดเชฟไทยครับท่านผู้ชมครับเวลานี่มันช่างเร็วมากๆเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 52 คือสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วนะครับซึ่งตลอดทั้งปีมาเนี่ยรายการยอดเชฟไทยก็นำเสนอเมนูในคอนเซปต์ของเราครับคิดจะทำก็ทำได้จริงเพราะฉะนั้นเมนูทั้งหมด ตลอดทั้งปีเนี่ยมากกว่า 100 ชนิดนะครับเรียกว่าเป็นเทคนิคต่างๆที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับแต่ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็จะรวบรวมเมนูที่เป็นไฮไลท์ที่ท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็ชอบกันมากที่สุดเนี่ยสัก3เมนูครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่แหละครับเป็น3เมนูเด็ดสำหรับในปีนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันครับติดตามชมกันดูครับ ปลาหมึกนะครับท่านผู้ชมครับเราไปซื้อเนี่ยผมซื้อแบบปลาหมึกที่ไม่มีหนังเขาลอกก่อนแล้วมาตากแห้งนะครับก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ถ้าแบบมีหนังก็จะเหมือนตรงหัวเนี่ยแหละครับจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลทั้งตัวเลยเพราะมีหนังอยู่นะครับด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งเป็นน้ำตาลผักกาดขาวท่านผู้ชมครับเวลาเลือกเนี่ย ผมก็ เอาห่อเต็มๆหน่อยว่านะครับแต่เลือกให้เต็มแล้วก็ไม่มีหนอนเจาะเยอะนะครับง่ายนิดเดียวเราผ่าเลยเนี่ย เพราะผมเนี่ยอยากจะเอาผักกาดขาวเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยดูก่อนว่าไม่มีรูเยอะนะครับแล้วก็แน่นขนาดนี้ พอมันบางปุ๊บเนี่ยมันก็จะเรียกว่าไม่มีน้ำหนักก็จะเบาเพราะฉะนั้นเราเลือกที่มีน้ำหนักซะหน่อยเวลาเลือกก็เลือกน้ำหนักหน่อยถ้าสมมติซื้อมาแล้วเก็บท่านผู้ชมไม่ต้องไปผ่าอย่างนี้นะครับ เวลาจะใช้เนี่ยก็ค่อยๆลอกเพราะว่าส่วนที่เขาห่อข้างนอกเนี่ยมันจะถูกคายน้ำก่อนส่วนด้านในนั้นข้างนอกก็จะเหี่ยวมากกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ให้ห่อผ้าชุบน้ำชื้นๆอย่างนี้ก็ห่อทิ้งเอาไว้ได้ครับอย่าให้น้ำหยดนะครับผ้าชื้นก็คือไม่มีน้ำหยดถ้าน้ำหยดลงไปเดี๋ยวจะเสียซะให้เป็นผ้าชื้นคลุมเพราะว่าความชื้นจากหัวของผักกาดจะได้ไม่ออกมาในตู้เย็นนะครับจะได้มีความชื้นของผ้าเนี่ยคลุมปิดไว้ก่อนนะครับเห็ดหอมเราก็จะไปเลือกซื้อที่มันไม่บางมากนะครับท่านผู้ชมจะมีความหนาของตัวเห็ดหอมสดเนี่ยจะหนาหน่อยแล้วขาเขาเนี่ยผมก็อยากจะใช้ขาเขาทั้งหมดเลยนะครับตัดนิดหน่อยตรงโคนขาเนี่ย ขาเห็ดนะครับก็คือโคนของดอกเห็ดเนี่ยนะครับเราก็จะตัดนิดหนึ่งแต่ท่านผู้ชมเวลาไปซื้ออย่าไปซื้อมาเยอะแล้วมาเก็บเอาไว้นะไม่จำเป็นนะครับแล้วอันนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนของสดนะครับก็คือเห็ดหอมสดแต่ถ้าเห็ดหอมแห้งอันนี้จะมีความหนึบมากกว่าและมีกลิ่นหอมมากกว่าอันนี้คือได้2เนื้อสัมผัสที่จะอยู่ในจานนี้กันนะครับ หมูสับหรือหมูบดหมูที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้สันคอสำหรับที่ทำสับหรือบดเพราะสันคอเนี่ยจะมีมันแทรกอยู่ในนั้นและจะมีเอ็นผสมหน่อยๆนะครับสันคอก็คือหมูส่วนไหนหมูส่วน ถ้าเราเอาหมูวางตรงๆอย่างนี้นะครับหลังมองจากหลังหมูไปเนี่ยด้านบนเนี่ยกลางหลังจนถึงตรงขาหน้าก็จะเป็นสัน นอกยาวๆวิ่งไปตรงกลางก็จะเป็นกระดูกสันหลังนะครับสองก้อนใหญ่ที่ติดกับขาหน้าด้านบนอันนั้นเขาเรียกสันคอครับท่านผู้ชมมี2ก้อนต่อตัวอันนั้นแหละครับเรามาบดครับหรือสับเอามาทำแกงจืดกันส่วนสันนอกท่านผู้ชมสันนอกก็จะแข็งเวลาสับและบดเนี่ยเวลาเราบีบหรือนวดไปแล้วปรากฏว่าหมูพวกนี้จะกระด้างเวลากินไข่ไก่ก็เคยบอกท่านผู้ชมหลายครั้งครับไข่ดิบดูไข่สุกดูเราดูยังไง หมุนง่ายๆเลย ถ้ามันเชื่องๆอย่างนี้ มันเป็นไข่ดิบครับเพราะว่ามันมีแรงหน่วงของไข่ขาวที่อยู่รอบไข่แดงแต่ถ้ามันสุกมันจะแข็งตัวทั้งหมดใช่ไหมครับเวลาเราหมุนเนี่ย แข็งอยู่กับแข็งรวมกันไข่ขาวแข็งเปลือกมันแข็งใช่ไหมมันติดกันมันก็จะหมุนเร็วลุ่นอย่างนี้ได้เลยหมุนรอบๆเร็วๆอันนี้คือไข่ที่สุกแล้วนะครับทีนี้ไข่เก่าไข่ใหม่เวลาดูเนี่ยดูยังไงก็ดูครับท่านผู้ชมครับบอกเขาว่าเขาอาจบางเจ้าเนี่ยก็อาจจะติดผลิตวันไหนนะครับแต่จะดีที่สุดก็คือตอกลงมา จะเห็นว่าถ้ามองใกล้ๆจะเห็น3ส่วนของไข่ไก่ก็คือน้ำไข่ แล้วก็ไข่ขาวที่ยังคงอยู่อันนี้ถือว่าเป็นไข่ใหม่นะครับจะเห็นอย่างนี้ชัดๆเลย ดังนั้นท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่าถ้าตอกมาแล้วไข่3ส่วนมันไปด้วยกันเป็นระนาบเดียวกันมันก็เป็นไข่ที่เริ่มเก่าแล้วก็เก่าแล้วก็เก่าตามอายุของเขาเลยเป็นอย่างนั้นครับ เราก็เรียกว่าเอามาแต่ที่ต้องการใช้ก็คือมันเป็นคู่ๆอยู่แล้ว ถ้าใช้1ชิ้นก็ตัด1ชิ้นที่เหลือก็เอาไปใส่ตู้เย็น นะครับใส่ถุงพลาสติกใส่ตู้เย็นอย่าให้ชื้นนะครับชื้นไม่ได้ดังนั้นเราเลือกซื้อเนี่ย ผมก็บอกอย่างเดียวว่าชอบเจ้าไหนก็ซื้อเจ้านั้นที่มันหอมแล้วก็อร่อยคำว่าอร่อยก็คือเวลาทอดออกมาแล้วกลิ่นเขาจะหอมนะครับเหมือนกับถูกลมควันมาอีกรอบหนึ่งอันนี้จะหอมส่วนเนื้อข้างในเนี่ยก็เลือกเจ้าที่เขามันน้อยที่สุดแต่ส่วนมากแล้วกุนเชียงก็จะเอาทุกส่วนของหมูรวมกันแล้วก็ผสมนะครับแล้วเราก็จะเอาอันเนี้ยต้มในน้ำเดือดนะครับข้อสำคัญที่อยากจะให้ต้มก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ไปทอดเลยเนี่ยอยากจะให้ความร้อนจากน้ำเนี่ยล้างความสะอาดที่เขาอยู่ด้านนอกของตัวไส้ก่อนนะครับแล้วก็ให้เพิ่มความชื้นของตัวกุนเชียงนี้ด้วยนะครับเวลาเราทอดแล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าไหม้ช้าแล้วทำให้กุนเชียงเนี่ยมีความร้อนจากน้ำมันที่เราทอดถึงแล้วก็จะหอมมากท่านผู้ชมครับแล้วเราก็จะค่อยเอามาทำเป็นยำกันนั้นก็คือวิธีการทำกุนเชียงที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ใช่เอามาจากตลาดอย่างนั้นเราก็ลงทอดไปเลยเอาละนี่แหละครับคือ วิธีการทำกุนเชียงหลังจากที่เราซื้อจากตลาดมาแล้วพร้อมที่จะทำยำกัน ผมก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนนะครับแล้วก็เอากระเทียมตำ เราไม่ต้องรออะไรใส่ได้เลยครับจากนั้นเสร็จแล้วก็เร่งไฟแล้วเราก็จะ ทำกระเทียมให้กรอบก่อนครับ โอเคกระเทียมเราเหลืองแล้วครับท่านผู้ชมครับผมจะเอาตัวกระเทียมอย่างเดียวลงมาก่อนครับผัดอันนี้กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งครับเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอาขาออกแล้วก็หั่นชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่แล้วลงไปจะปรุงรสแล้วครับทีนี้น้ำมันหอยครับ น้ำที่เราอยากจะได้ก็คือน้ำที่เราแช่เห็ดหอมของเราไว้ ใส่น้ำตาลครับ เอาละครับผักกาดขาวครับ จะใส่น้ำลงไป พอดีเป๊ะไหมเนี่ยตุ๋นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับปิดเขาให้รอบเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ นี่สวยงามเราจะเอาเขาขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็เคี่ยวน้ำ นะครับเหลือแต่ตัวที่เป็นน้ำเท่านั้นที่เราจะทำให้เขาข้นขึ้นอีกนิดหนึ่งนี่แบบนี้ท่านผู้ชมครับผมมีเห็ดหอมนี่ครับท่านผู้ชมครับลดไฟลงแล้วก็ทำให้เห็ดสุกเป็นใช้ได้แล้วท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวเอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้ว เราก็จะมีกระเทียมเจียวท่านผู้ชมโรยหน้านี่แหละครับท่านผู้ชมครับผักกาดขาวผัดกุ้งแห้งกับน้ำมันหอยครับ หอมเห็ดหอมแล้วเราใช้น้ำที่เราแช่เห็ดหอมด้วยนะครับท่านผู้ชมหอมมากๆตัวผักกาดขาวเองเนี่ยอาจจะชุ่มน้ำนิดนึงเพราะใช้แค่15นาทีเองเนี่ยแต่ถ้าท่านผู้ชมมากกว่านั้นสักอีก10นาทีหรือเก็บเอาไว้พรุ่งนี้มาอุ่นโอ้โหยิ่งอร่อยเลยท่านผู้ชม ผมเริ่มด้วยการเอาหมูที่เรา บอกว่า เราจะมาปรุงรสเป็นหมูสับหมูสันคอโอเคพริกไทย ผมใส่ซีอิ๊วนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ใส่กระเทียมเนี่ยจะตำ กระเทียมไทยกีบเล็กแบบนี้ตำ เราก็จะ เอาส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชม เจียวอีกส่วนหนึ่งหมักกับหมู เราก็ใส่รากผักชีสัก2ราก รากผักชีผมก็จะซอย ผมใส่ไปคู่กับกระเทียมในครกนะครับรากผักชีกระเทียม ใส่หมูลงไปที่เราใส่ซีอิ๊วแล้วลงตำเลยครับ เพราะนั้นเราเตรียมที่จะหมูของเราลงไปในน้ำที่กำลังไม่เดือดเนี่ยแล้วก็เปิดไฟได้เลย เพื่อที่ทำให้หมูเราเนี่ยสุกแบบค่อยๆเริ่มสุกไม่ใช่น้ำเดือดและสุกหันมาดูกระเทียมเราครับ เหลืองหอมได้ดีแล้วจะเอากระเทียม กับน้ำมันของเราเก็บไว้ครับในถ้วยเราก็หันมาหา ผักกาดขาวผมชอบมากเลยยอดๆเนี่ย ผักชีกับต้นหอมเราก็เอาไว้โรยบนนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ดูไข่อีกฟองหนึ่งครับ ตัวที่เป็นฟองออกซะก่อนนะครับ เอาละพอเอาฟองออกเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ ผักกาดลงไปครับเดี๋ยวลองดูว่าเราใส่เกลือเสร็จแล้วซีอิ๊วเนี่ยใส่ไม่ต้องเยอะนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าจะทำให้น้ำซุปเรา น้ำต้มจืดเราเนี่ย ขุ่นครับเป็นสีทองเกินผมก็จะใช้ไข่นี่แหละครับแล้วก็ใช้ไข่ลงไปรอบๆ เสร็จแล้วไข่เราก็จะแยกออกจากกันแบบนี้แล้วก็เร่งไฟครับท่านผู้ชมครับนี่ละเดี๋ยวเราก็ใช้ได้แล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมครับเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วผมปิดเลย แล้วเราก็จะมีผักชีต้นหอมครับผมเอารองข้างล่างหน่อยแล้วไข่เราก็เป็นแผ่นๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ต้นหอมผักชีอยู่ข้างบนนิดหน่อยเรามีกระเทียมเจียวพร้อมน้ำมันนี่ท่านผู้ชมครับ เท่านี้แหละครับท่านผู้ชมครับต้มจืดผักกาดขาวหมูสับกับไข่ของเราครับเดี๋ยวมาชิมครับ หมูนี่เป็นหลัก สำหรับที่จะทำให้น้ำซุปหวานนะครับเพราะเราไม่พึ่งผงหวานๆที่ไหนเลยเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ใช้น้ำที่เดือดพล่านแล้วเราใส่ไข่ลงไปมันจะไม่ดำไปกับฟองของเนื้อสัตว์นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นแกงจืดที่ทำง่ายๆยำกุนเชียงแบบบ้านๆที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากมากเท่าไหร่กุนเชียงที่ตัดมาแล้วเมื่อกี้ต้มมันซะเลยนั่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะได้หอมใหญ่แบบนี้เพราะนั้นเราก็จะใส่ ในน้ำแข็งครับ แล้วก็จะเอาน้ำใส่เพื่อที่จะทำให้เขาหายเปื่อยและกรอบ เสร็จแล้วหอมแดงเราก็จะมีแตงกวาครับแล้วผมก็จะมีพริกขี้หนูหน่อยครับกุนเชียงเราน่าจะได้แล้ว ต้นหอมเนี่ยตรงโคนอาจจะเปิดกันไปหน่อยก็ตัดออกซะก่อนครับท่านผู้ชมหรือจะใช้ได้หมดก็ได้แต่ผมเนี่ยไม่ได้หั่นแบบใหญ่มากนะครับ กุนเชียงที่เราบอกว่า เราต้มจนได้แล้วเนี่ยเรา ทำสองแบบนะครับท่านผู้ชมครับผมจะหั่นอย่างนี้ แล้วก็ทอด แล้วผมก็จะหั่นแบบ เป็นชิ้นๆพอคำด้วยนะครับ ครับอันนี้ท่านผู้ชมครับผิวข้างนอกเหลืองแล้วก็หอมแล้วท่านผู้ชมครับแต่อีกแบบหนึ่งที่บอกว่าเราอยากจะทำก็คือว่าเราใส่แบบที่เราหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วเราก็ลงทอดเหมือนกันมันก็จะเกิดความหวานที่โดนความร้อนมันก็จะเปลี่ยนสีเร็วแต่ท่านผู้ชมมันจะหอมมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าความหวานเนี่ยเขาก็จะไปทำให้กุนเชียงเราเนี่ยหอม แล้วก็ตักต้องเร็วหน่อยอีกด้วยเพราะเริ่มไหม้กุนเชียงแบบนี้เราลองหั่นตรงๆนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าข้างในไม่เหมือนกับชิ้นนี้ ความหวานก็ต่างกันแน่ความหอมก็ต่างกันแน่ท่านผู้ชมครับข้างในเนี่ยไม่ได้โดนน้ำมันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกดูนะครับว่าชอบที่จะทอดแบบทั้งชิ้น แล้วก็ค่อยมาหั่นอย่างนี้หรือว่าหั่นเลยแล้วก็ทอดผมวางไว้ข้างๆที่เราบอกหอมใหญ่เราต้องทำให้เขาเสด็จน้ำหน่อยน้ำตาล น้ำปลานะครับแล้วผมมีมะนาวบีบทั้งเปลือกได้กลิ่นผิวครับลงไปในนี้ เสร็จแล้วผมก็จะใส่น้ำยำลงไปเลยชอบเผ็ดมากก็ใส่มากได้นะครับพริก นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยำกุนเชียงของผมครับกับแตงกวาเนี่ย ต้องชิมกันหน่อยละครับผมมีทั้งหอมแดงแตงกวาหอมใหญ่ กลิ่นแรกที่ได้สัมผัสคือกลิ่นพริกกลิ่นพริกนี่จะหอมฟุ้งไปหมดเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็พอเราเคี้ยวไปเจอหอมแดงหอมใหญ่เนื้อสัมผัสก็จะต่างกันหอมใหญ่จะไม่เปื่อยอย่างที่บอกนะครับพอเริ่มที่จะเคี้ยวกุนเชียงเนี่ยโอ้โหทีนี้หอมฟุ้งเลยครับท่านผู้ชมครับ